สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ channel นะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ สาระความรู้นะครับแล้วก็ทิป แล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ซึ่งก็จะนำความรู้ที่มีนะครับมาแนะนำท่านนะครับ เพื่อให้ท่านเอาไปปรับใช้ในการทำงาน ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคลิปวิดีโอมาแนะนำนะครับในเรื่องของการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับอาจจะเป็น Word สองพันเจ็ด สองพันสิบ นะครับซึ่งก็ ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับ หลายๆท่านอาจใช้โปรแกรมใหม่ๆนะครับก็อาจจะ ยัง มองไม่เห็นนะครับภาพว่าเอ๊ะไปตั้งค่าหน้ากระดาษอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มาดูวิธีตั้งค่าหน้ากระดาษเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านเปิดโปรแกรมนะครับ Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิด Microsoft Word ขึ้นมานะครับก็จะเจอหน้าจอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ Word สองพันสิบ ก็ผมว่าก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับแต่ที่ผม ให้ดูนี่ก็เป็น Word สองพันเจ็ด นะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้ท่านไปติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงที่ เมนูบาร์ตรงนี้นะครับไปติ๊กตรงเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับตรงนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น layout อะไรนี่แหละนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี toolbar ตัวหนึ่งนะครับก็คือ toolbar ที่มันบอกว่าเป็นขนาดหรือไซส์นะครับไซส์นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นไซส์นะครับ ให้ท่านคลิกลงไปนะครับ ท่านก็จะเห็นขนาดกระดาษนะครับ ที่ท่านต้องการจะตั้งค่านะครับมีหลายๆตัวให้เลือกนะครับนะเช่น letter ก็ขนาดยาวๆหน่อยนะครับ ขนาด แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ นิ้วนะครับ legal ก็จะยาวขึ้นไปอีกนะครับขนาดริมยาวๆเลยนะครับ ที่เรา ถ้าเราต้องการขนาดไหนนะครับท่านก็ติ๊กเอานะครับ เช่นผมต้องการขนาดกระดาษ บี ห้า อย่างเงี้ยนะครับ โปรแกรม Microsoft Word ก็จะปรับให้นะครับ หรือต้องการที่จะพิมพ์ซองจดหมายนะครับก็ เลือกเป็นขนาดนะครับแล้วก็เป็นเลือกเป็น envelope นะครับผมรู้สึกว่าจะมีอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่นะครับอยู่ในนี้นะครับนะ ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับนะเลือกเป็น ขนาดกระดาษเพิ่มเติมก็ได้นะครับนะก็จะมีให้นะครับนะ เราสามารถที่จะปรับเอาเลยนะครับนะเอากว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าพอตั้งเสร็จก็เลือก โอเคนะครับนะโอเคนี่เป็นกระดาษ บี ห้า นะครับนะกระดาษ บี ห้า letter legal อะไรเนี่ยนะครับนะก็ มีหลายอันให้เลือกนะครับนะท่านก็ไป เลือกใช้เอานะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับนะใช้แบบไหน มันก็มีมีหลายหลายแบบนะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็หากท่านต้องการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับหากเข้ามาใน โปรแกรม Microsoft Word แล้วนะครับ ท่านไปคลิกตรงเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับหรือ Layout นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกไซส์นะครับนะขนาดกระดาษนะครับ แล้วก็ ค้นหานะครับขนาดที่ท่านต้องการนะครับ เช่นเอาเป็น แปดจุดห้าคูณสิบสี่ นะกระดาษก็จะยาวขึ้นไปอีกนะครับยาวขึ้นไปอีก อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับนะ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ทั้ง สองพันเจ็ด สองพันสิบ นะครับนะหรืออาจจะเป็น สองพันสิบสาม ก็อาจจะใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ท่านลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะ คนที่รู้แล้วก็ แล้วไปนะครับ คนที่รู้แล้วก็ บอกเพื่อนนะครับนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็จะได้รู้กันนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ